ศาลมาตัดสินในยุคของมาดามแป้งสยามสปอร์ตเท่าไหร่60 ล้านแต่สยามสปอร์ตต้องไปจ่ายให้ใครเท่าไหร่
360 ล้าน True 210
เป็นเงินของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ใช่
ไม่ใช่เงินมาดามแป้งนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
การเป็นมาดามแป้งเนี่ยโอเคแหละต้องบริหารจัดการต้องพัฒนาด้วย
อืม
รู้สึกสงสารมาดามแป้งเหมือนกันที่ว่าแบกรับหลายๆอย่างเนี่ยกำลังจะไปพัฒนาเลยนะหันหลังมา
อืมอืม มาเจออีกแล้ว
อะไรวะที่ยังบอกว่าก็เป็นกระแสเหมือนกัน
ครับ
นะครับสำหรับวงการฟุตบอลก็คือเรื่องของ ศาลตัดสินนะครับให้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยชดใช้ ทางสยามสปอร์ตนะครับ360 ล้าน
ครับ
คือไทม์ไลน์ผมว่าบางท่านอาจจะรู้แล้วอ่านมาเยอะแต่เดี๋ยวเราสรุปให้ฟังกันหน่อยแล้วกัน
อืม อืม ครับผม
นะครับคือมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าตอนนั้นเนี่ยทางบังยีคุณวรวีร์มะกุดีเขาให้สยามสปอร์ตเนี่ยบริหารสิทธิ์
ครับ ครับ
การถ่ายทอดแล้วสยามสปอร์ตเลือกทรู
อ่า
เสร็จปุ๊บวันเวลาผ่านไปคุณบังยีพี่ยีเนี่ยหมดวาระก็เป็นทางพี่ออสสมยศ
อืม
ขึ้นมาเป็นสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับบิ๊กออสไม่ได้ร่วมงานไม่ได้เลือกที่จะร่วมงานกับทางสยามสปอร์ตนะครับเลือกที่ไปอีกเจ้าหนึ่งมานะครับนั่นคือแพลน
ครับ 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 อืม
B
ใช่
แผน B มาปุ๊บสุดท้ายแล้วก็สุดท้ายมันทำให้เกิดการฟ้องร้องพอฟ้องร้องเสร็จปุ๊บวันเวลาผ่านไปเนิ่นนานสุดท้ายแล้วนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนล่าสุดคือมาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำศาลมาตัดสินในยุคของมาดามแป้งอันนี้ผมอธิบายให้เข้าใจคร่าวๆจะได้แบบ
ครับ อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
ขมวดมาเลย
อ่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยวันเวลาผ่านไปดันมาตัดสินในยุคของมาดามแป้งที่นั่งบริหารงานสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพอดี
อืม
คำถามคือเงิน360ล้านจ่ายไงบ้าง
อืม
นะครับเมื่อกี้ที่เราคุยกันคือจ่าย
อืมจ่าย
สยามสปอร์ตเท่าไหร่60 ล้านแต่สยามสปอร์ตต้องไปจ่ายให้ใครเท่าไหร่
360 ล้าน True 210
นั่นแหละคำถามคือเอาเป็นว่าไม่ต้องไปสนใจตรงนั้น
อืม
สนใจที่ว่าสมาคมเอาเงินที่ไหนไปจ่ายสยามสปอร์ต
อืม
เอาเงินคือคำตอบมันก็มีอยู่แล้วที่ว่าเป็นเงินของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ใช่
ไม่ใช่เงินมาดามแป้งนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ต้องแยกแยะก่อนว่าฟ้องสมาคมไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับมาดามแป้งมาดามแป้งโอเคมีรู้อยู่แล้วแหละว่า
อืม อืม มีเงิน
มีเงินถามว่าเนี่ยมันคือการบริหารงาน
อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นเงินของสมาคมกีฬาฟุตบอลที่จะต้องนำมาจ่าย
จะเอาจากไหนได้ในมุมผมนะหนึ่งค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฤดูกาลใหม่ไหมแบ่งมาจ่ายได้ไหมแต่มันจะได้เยอะแค่ไหนอันเนี้ยก็ต้องถามมาอีกทีนึงแต่ว่าผมถามล่าสุดเนี่ยอัปเดตกับที่คนที่รู้จักกันที่พอจะรู้เรื่องนี้บอกมาดามแป้งอยู่ต่างประเทศเนาะเดี๋ยวรอกลับมาก่อนแล้วค่อยมาอัปเดตอีกทีนึง
ครับ
ท่านเองก็มีภารกิจที่ไปฟีฟ่านะครับเจอกับอินฟานติโน่นะครับเดี๋ยวกลับมาก็คงต้องมีการพูดคุยไหมล่ะมาคุยกับคุณรวิไหม
ใช่ ตอนนี้มาดามเขาก็ไปมีภารกิจอยู่
ใช่ใช่
กับ ภารกิจใหญ่ผมว่า
ใช่
นอกเหนือจากงานที่งานหลักอันนั้นผมว่ามันต้องประการไปเจอผู้ใหญ่ในวงการของฟีฟ่าเนี่ยผมว่ามันต้องมีเรื่องอื่นด้วย
อืม อืม
คุยกันวางแผนพัฒนา
อืม
หรือว่าอย่างอื่นก็ว่าไปเดี๋ยวกลับมาเนี่ยต้องมาตามต่อว่า
อืม
จะไปเรื่องของการไกล่เกลี่ยเนี่ยมันจะไปไกล่เกลี่ยยังไง
อืม
จะยังไงก็ต้องจ่ายแหละเพราะว่ามันเป็นคำสั่งศาล
ใช่ใช่ก็
มัน ไม่จ่ายไม่ได้หรอกแต่คืออยู่ที่ว่าก็คุยกันว่าจะเป็นยังไง
คือตอนแรกเนี่ยก็เห็นบอกว่าจะต้องไกล่เกลี่ยกันก่อนแต่ถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้เนี่ยก็ให้ศาลเรียกว่าบังคับคดีก็คือให้จ่ายเงินอ่ะ
ไกล่เกลี่ยก่อน
ไกล่เกลี่ยก่อน
ทางมาดามกลับมาแล้วกันว่าจะมาไกล่เกลี่ยเรื่องนี้อย่างไรแต่ผมว่ามันเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยผมว่ามาดามเขาเข้ามาลักษณะที่เคลียร์ปัญหาประนีประนอม
อืมอืม เออ นี่เพิ่งจะทำงานครบ1 ปีเนาะคุณแป้งเดือนกุมภาที่ผ่านมา
ประนีประนอมสายประนีประนอมอยู่แล้วมาดาม แล้วคนกลางด้วยมาดามแป้งคนกลางอยู่แล้ว
โอ้ คือพูดยากอะผมว่า
แต่ผมเข้าใจมาดามแป้งนะ
อ่า
การเป็นมาดามแป้งเนี่ยโอเคแหละต้องบริหารจัดการต้องพัฒนาด้วยต้องมาสะสางปัญหาอีก
อืม
อันนี้ผมจากใจเลยนะว่า
อืม
รู้สึกสงสารมาดามแป้งเหมือนกันที่ว่า
อืมอืม
โอ้แบกรับหลายๆอย่างอ่ะ
อืม
เนี่ยกำลังจะไปพัฒนาเลยนะ
อืม
หันหลังมา
มาเจออีกแล้ว
อะไรวะ ถูกป่ะอะไรภาษาบ้านคือหันมาคือเอ้าอะไรวะแต่ก็คงผมว่ามาดามแป้งก็คงทราบแล้วแหละว่ามันต้องมีเรื่องนี้
ทราบทราบใช่ใช่ใช่
อาจจะต้องมีการเตรียมแผนการรับมือไว้แล้ว
ใช่ใช่
ด้วยนะครับผมว่าเดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันว่าฟังจากปากมาดามแป้งดีกว่าว่าการแก้ปัญหาเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรแต่ผมก็เชื่อว่าเพราะว่าเขาทราบอยู่แล้วว่ามันต้องมีปัญหานี้
อืม อืมอืม
อาจจะต้องเตรียมการไปแล้วนั่นแหละ
โอ้โหเนี่ย
แต่ 360 ล้านเนี่ยไม่ใช่เงินน้อยๆนะ
ก็ เจอจากไหนอะลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดแบ่งมาจ่ายได้ไหมอะ
อย่าไปมองว่ามาดามรวย360 ล้านเนี่ย
โอ้ย
สำหรับมาดามแป้งอ่ะถ้าเป็นเงินหลักร้อยล้านมันก็เยอะ
โอ้โหเยอะ
แม้ว่า
เออ
แกจะมีมันคงเป็นพันล้านอะไรหมื่นล้านอะไรอย่างงี้ 360 ล้านมันก็เงินเหมือนกัน
เออ ใช่ใช่ใช่ เยอะ
แล้วมันก็เงินของ ไม่ใช่ของไม่เกี่ยวกับปัญหามาดามแป้งเป็นเกี่ยวกับปัญหาสมาคม
ใช่ใช่ใช่ อืมเนี่ยนี่แหละ
นี่รับมอบเหรอ
มอบว่าเหมือนกับเป็นบุคลากรอะไรสักอย่างอ่ะ
รับมอบตำแหน่งด้วย
ดีเด่นอ่ะเออ
รับมอบบุคลากรด้วย
โอ้ย
รับมอบการแก้ปัญหาด้วย
โอ้บิ๊กออสไม่รู้บิ๊กออสยังไงตอนนี้เหมือนกันเนาะเออถ้ามีโอกาสเจอก็อยากสัมภาษณ์นะว่าเฮ้ยจะช่วยแก้ไขยังไงอะไรอย่างเงี้ยในมุมของอดีตนายกสมาคมก็อยากรู้เหมือนกันนะเอาจริงๆก็อยากรู้เหมือนกันว่าเออจะ แนะนำยังไง ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ